บริการดีครับ คนใดสนใจมาที่นพคาร์ลำพูนได้ครับ
รถสวยมาก ข้างในก็สวย ราคาก็ถูก ท่านไหนสนใจติดต่อเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะครับ รับรองว่าบริการดีบ่มีข้อบกพร่องเลย
ที่นี้เปิ้นให้คำปรึกษาดีเจ้า ถึงแม้เราจะรายได้น้อยหรือว่าอย่างคือที่นี่เปิ้นจัดการให้หมดเลยเจ้าอยากขอเชิญทุกคนนะคะที่อยากได้รถมือสองอยากได้ที่ปรึกษาง่ายๆให้มาที่นพคาร์ที่ลำพูนนะเจ้า
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางเขานะเจ้ามาออกรถมือสองนพคาร์ลำพูนนะเจ้าเชิญเจ้า
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลีนะเจ้ามาออกรถกับนพคาร์ลำพูนเฮานะเจ้ารถงาม
ใจดีครับ
บริการค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
ไปดูรถอะหลายปีละครับแต่ที่นี่รถมันต้องหาเจ้าเนาะ
ในความประทับใจนะครับพี่ก็แนะนำรถดีนะครับเนาะทางเส้นกับมีรถนักเลยครับผมได้รถนพคาร์ลำพูนเลยนะครับ
เซลล์อู้ดีครับผมแล้วก็แนะนำรถดีขอของแถมได้ครับถ้าอยากได้รถใหม่รถดีราคามาแพงกับมาที่เต้นนี่ได้เลยนะครับ